ไหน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 ใครที่บอกว่าอยากได้ Ford Ranger สี่ประตูนะคะ รีบเข้ามาหาเนเน่เลยเพราะวันนี้เนเน่หามาให้แล้วนะคะ กับคันนี้เป็นรถบ้านเข้าใหม่จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะคะ วันนี้นะคะเนเน่เอา Ford Ranger ที่ลูกค้าถามหากันมาหลายท่านเลย เอามาให้แล้วนะจ๊ะตามคำขอเลยนะคะ คันนี้ได้เป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้หก สปีดด้วยนะคะ รถปี สองพันสิบหก เดี๋ยวเนเน่ให้ดูที่ด้านหน้าก่อนเลย คันนี้กระจังหน้าสวยมาก กระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ แต่งโลโก้ฟอร์ดขึ้นมาดีเด่นเหลือเกิน สีนะคะเป็นสีบรอนซ์เทาสวยๆเลย แล้วเดี๋ยวให้ดูรอบคัน คันนี้ตาไฟเป็นตาไฟโปรเจคโปรเจคเตอร์นะคะ เดี๋ยวเนเน่ล้างทำความสะอาดให้ทุกคน ตรงนี้นะมันเพิ่งเข้าใหม่ใจเย็นๆกับน้องนิดนึง เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดให้ที่มาถ่ายก่อนเพราะว่าเห็นลูกค้าเนี่ยถามเยอะเอามาให้ก่อนเซลล์ท่านอื่น รีวิวให้ก่อน รีวิวปุ๊บลงปั๊บทุกคนจะได้ได้จองก่อน อยากได้ต้องรีบจองนะ เพราะมาไวไปไวจริงๆนะคะ ซุ้มล้อใหญ่ๆ เท่ๆ ตามสไตล์ฟอร์ดนะคะ มาแบบหล่อๆเลยนะ ส่วนริ้วรอยพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเนเน่จัดการให้ไม่ใช่อะไรไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะคะ มันเป็นริ้วเป็นรอยตรงไหนก็ให้ดูแบบนั้นเลย คันนี้นะคะได้แม็กอลลอยจากฟอร์ดเลยนะ ส่วนยางเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ฟรีสี่เส้นนะคะ มาดูที่ด้านข้างกันค่ะ ตรงนี้ฟอร์ดข้อดีของเขาคือเขาจะบอกว่าเขาเป็นเครื่องเท่าไหร่ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะ ใครที่จองวันนี้เดี๋ยวเนเน่ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคัน มีคิ้วมาให้แล้ว มีที่จับมาให้แล้วนะคะ บันไดก็มีมาให้ด้านหลังแต่งทรงหล่อๆเลย นี่นะจ๊ะ สวยมากๆ สวยมากๆ อ่ะ มาดูซุ้มล้อแล้วก็คัสซีด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะ สำหรับคันนี้อยากรู้ว่าสวยขนาดไหนทุกคนดูคัสซีนะคะ ไม่เป็นสนิมไม่ผุเลยนะ ใครได้คันนี้ไปคุ้มมากๆนะคะ จี อยากได้คันนี้รีบทักรีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่าง ตัวนี้เป็นตัว Ford Ranger ตัว เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง รถปี สองพันสิบหก นะ นี่ค่ะ เปิดด้านหลังให้ดู กล้าโชว์ขนาดนี้เพราะอะไร เพราะเนเน่บอกทุกคนแล้วว่าน้องเป็นรถบ้านเข้าใหม่นะคะ และนี่ให้ดูรอยอาร์คและรอยมาร์คด้านหลังเลย เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ารถไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม และไม่มีการทำสีมาแน่นอนนะคะ ซื้อรถกับเนเน่มั่นใจไว้ใจได้แน่นอน รับประกันให้ไม่พอมีบริการหลังการขายให้ด้วยนะคะ ถึง สอง ปีสำหรับลูกค้าออนไลน์ จองผ่านคลิป จองผ่านไลฟ์สดเนเน่เอาไปเลยจ้ะ เดี๋ยวจะเปิดด้านหน้าให้ดูนะคะ ว่าคันนี้มันสวยขนาดไหนนะจ๊ะ นี่ค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เกียร์คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ใครชอบเกียร์ออโต้เนี่ยต้องรีบมาจับมาจองนะ แล้วเบาะเขาเป็นเบาะผ้าที่มันหนึบและนุ่มสำหรับใครที่เล่นรถแบรนด์ยุโรปอยู่แล้วจะรู้ว่า ประตูมีน้ำหนักแล้วเดี๋ยวให้ฟังเสียงเวลาปิดประตู เนี่ย จี ใครอยากได้นะคะ ต้องรีบทักรีบโทรเข้ามาตอนนี้เนเน่จะพาไปดูที่ห้องเครื่อง มาตามเนเน่มาเลย ไล่ให้ตั้งแต่ฝากระโปรงเลยทุกคน ฝากระโปรงก็สวยมากนะ รอยอาร์คนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดเลย เนี่ยเนเน่ให้ดูอุ๊ อ่ะ สวย แล้วมาดูกันที่ด้านล่างมาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ สติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะ สติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่รอย mark รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ตัวนี้มี เอ บี เอส มาให้นะคะ และเดี๋ยวเนเน่จะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้สปาห้องเครื่องให้อย่างดีนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบโทรมาหาเนเน่เลยช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างนะคะ ไลน์ก็ขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ สะดวกช่องทางไหนทักเข้ามาที่ช่องทางนั้นได้เลย ตอนนี้ฝนตกแล้วเนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ